ลำดับต่อไป จะได้แสดงธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ดังที่เคยปฏิบัติทุกๆวันมา วันนี้ก็จะได้พูด ถึงการละนิวรณ์ต่อ ในข้อที่5คือวิจิกิจฉา วิจิกิจฉา คือความลังเล ความสงสัย ความไม่แน่ใจ ในสิ่งที่ยึดถือ ในสิ่งที่ ปฏิบัติ ว่าผลจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ เช่น ความนับถือคือ นับถือพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความเคลือบแคลงสงสัยว่าดีจริงหรือไม่ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกทางจิตใจได้ดีหรือไม่ มีความเคลือบแคลงสงสัยอย่างนี้ก็จัดเป็นวิจิกิจฉา หรือข้อปฏิบัติ ในศีลก็ดีในธรรมก็ดี สงสัยว่า เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีจริงหรือเปล่า ความสงสัยดังนี้ก็เป็นวิจิกิจฉา หรือผู้ที่ภาวนา บางคนก็สงสัยว่าภาวนาพุทโธ สู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้ หรือสู้สัมมาอรหังไม่ได้ ความที่เคลือบแคลงสงสัยอย่างนี้ เรียกว่า วิจิกิจฉา เพราะฉะนั้นวิจิกิจฉาเกิดขึ้นในจิต จึงเกิดความลังเลเหมือนเพื่อน มาชวนเราไปทำงาน ไปดีหรือไม่ดีเกิดความลังเล ความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวไม่มีความลังเลเกิดขึ้น หรือไปด้วยความเกรงใจเพื่อน ก็ไม่แน่วแน่ไม่มั่นคง ไปด้วยไปอย่างนั้นเองดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ ก็เกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นคง ความไม่แน่ใจความไม่มั่นคง ในลักษณะที่เกิดกับจิต ในข้อธรรมที่ปฏิบัติหรือในความรู้ที่เรียนนั้น เป็นวิจิกิจฉาทั้งสิ้น คำว่าวิจิกิจฉา ซึ่งแปลว่าความลังเลและความสงสัย ความลังเลหมายความว่า <coughs> ยังไม่มั่นใจ คือจะทำอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้น ยังไม่มั่นใจในข้อปฏิบัติอย่างนั้น เมื่อยังไม่มั่นใจก็ ยังไม่อยากจะทำที่จริง อยากจะทำ แต่ยังไม่เกิดความมั่นใจ จึงมีความลังเลอยู่ในใจ ส่วนความสงสัย หมายความว่า ธรรมะห้าข้อ นี้ถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องหมดตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้จริงหรือเปล่า ยังสงสัยอยู่ในบางข้อหรือความหมายของธรรมะ แต่ละข้อจะตรงกับที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้หรือเปล่า อย่างนี้เรียกว่าความสงสัย ทั้งสองประการ ลังเลก็ดีสงสัยก็ดี เกิดขึ้นในจิตฝางจิต คือไม่ให้มีกำลังในการปฏิบัติที่แน่วแน่ลงไป ใจความก็คือการไม่ทุ่มเท ในข้อปฏิบัตินั้น จิตใจก็ เกิดความไม่มั่นคง อกุศลธรรมหรือนิวรณ์ข้อนี้ โดยที่แท้จริงแล้วท่านสอน ให้ใช้ปัญญา ใช้ปัญญานั้นใช้กับอะไร หนึ่ง สงสัยในสิ่งใด พึงศึกษาในเรื่องเหล่านั้นให้แจ้ง สอง ให้เจริญกรรมฐานประเภทปัญญา คือพิจารณาร่างกายเป็นธาตุเป็นขันธ์ ของด้านวิปัสสนา คือกระจายให้ออกไปเป็นส่วนส่วนส่วน จนเห็นจริง ก็จะดับความสงสัยหรือสิ้นความสงสัยได้ เช่นพิจารณากายนี้ออกเป็นธาตุปัจจตลักษณะ ออกเป็นสี่ส่วนคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แล้วก็จะรู้ว่า ร่างกายนี้ที่แท้จริงมี ธาตุทั้งสี่นี้นี่เอง เมื่อแยกออกจากกันแล้ว ความว่าตัวว่าตนก็ไม่มี เมื่อความรู้อันนี้เกิดขึ้น ความสงสัยในเรื่องใดๆในข้อปฏิบัติ จะหายไป หรือการใช้พิจารณาปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่า สรีระร่างกายสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้ไม่เที่ยง คือไม่มั่นคงไม่อยู่ที่ ย่อมแปรปรวนไปอยู่ทุกขณะ และสังขารร่างกายนี้ ถูกความบีบคั้น ถูกอากาศบีบคั้นให้เจ็บป่วยบ้าง ร่างกายไม่สมดุล เกิดอาการไม่คล่องไม่สะดวก ทำให้เกิดการเจ็บป่วยบ้าง ธาตุน้ำแรงไปบ้างธาตุไฟอ่อนไป ธาตุไฟแรงไปบ้างธาตุน้ำอ่อนไปบ้าง สรีระร่างกายของธาตุดินไม่มั่นคง กระดูกเปราะไปบางไป เส้นเอ็นต่างๆยุ่ยไปเหล่านี้เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ย่อมบีบคั้นกายนี้ให้มีทุกข์ คือการเจ็บการปวดการเมื่อย การทรมาน ทุกคนที่เกิดมาแล้ว ต้องได้รับการทรมานจากร่างกายนี้เหมือนกันทุกคน ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม โดยในที่สุด เป็นหมอเป็นแพทย์เอง ก็ต้องได้รับความทุกข์ทรมานจากกายนี้ ไม่เลือกว่าผู้นั้นจะเป็นใคร เราก็แก้ไขกันไปตามรูปตามการ ยาบ้างอื่นๆบ้าง บีบนวดบ้าง รักษากันไปตามรูป แล้วรักษากันไปแต่ละอย่างละอย่างทุกอย่าง ก็ไปจบลงการที่ว่ารักษาอย่างไรอย่างไรก็ช่วยไม่ได้ รักษาด้วยรูปการไหนก็ไม่หาย ในลักษณะนี้ของร่างกายมีความเป็นไปอย่างนี้ ให้รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ความรู้แจ้งในสรีระร่างกาย ย่อมไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่น ความสงสัยในธรรมะต่างๆย่อมเห็นแจ้งประจักษ์อยู่ในกายนี้ เพราะเห็นความไม่เที่ยงความถูกบีบคั้น และขอร้องอะไรกันไม่ได้จึงเป็นอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นธรรมะ ที่สอนให้บุคคล เห็นสภาพในความเป็นจริง เมื่อสภาพความเป็นจริงที่ปรากฏที่เห็นอยู่นี้ ปรากฏขึ้นแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเรียกอุปาทาน ความไม่รู้จริง เป็นโมหะ ทั้งหลายทั้งปวงก็จะคลี่คลายลงไป พอมารู้เท่าทันตามความเป็นจริง สิ่งใดๆที่เคยสงสัยในการปฏิบัติธรรม ในการภาวนาธรรม ก็จะหายสิ้นสงสัยไป ในสมัยพุทธองค์เรื่องเหล่านี้มีมาก มากบ่อยๆ พวกพราหมณ์หัวหน้าคณาจารย์บ้าง คนที่เรียกว่ามีสติปัญญา ในถิ่นนั้นๆบ้าง ในที่สุดมาถามปัญหาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้ทรงชี้แจง ให้เห็นตามความเป็นจริง แล้วก็ คลายความสงสัยสิ้นความสงสัยเสียได้ เมื่อสิ้นความสงสัยได้ สติปัญญาที่เล็งเห็นข้อปฏิบัติก็ชัดเจน ก็ปฏิบัติได้ถูกต้อง มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้นได้ ด้วยทำจิตของตนให้พ้นจากความสงสัยลังเลสงสัยให้ออกไป รวมความว่า วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเกิดขึ้น ต้องพิจารณากายนี้เป็นธาตุเป็นขันธ์ลงในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา และ พึงดูเหตุว่าสงสัยได้มุมไหนด้านใดจุดใด พึงดูเหตุอันนั้นแก้ไขเหตุอันนั้นแต่ถ้าหากว่าภาวนาไปภาวนาไป ในขณะที่นั่งภาวนานี้เกิดสงสัย ปล่อยวางข้อนั้นไว้ก่อน ถ้ายังแก้ไม่ตก แล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่ไม่สงสัย ดำเนินไปก่อน ในข้อนั้นไว้สอบถามกันภายหลังอีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าหากว่าเวลาปฏิบัติอยู่นั้น สงสัยในข้อใดก็อาจจะสอบถามใครยังไม่ได้ คือต้องการความสงบด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในขณะภาวนา สงสัยในข้อใดเก็บข้อนั้นพักข้อนั้นไว้ก่อน เลือกเอาข้อที่ไม่สงสัย เป็นข้อปฏิบัติไปก่อน พึงปฏิบัติอย่างนี้รวมความว่า วิจิกิจฉา ต้องแก้ไขด้วยการเจริญวิปัสสนาหรือทางปัญญา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงคือไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาดังกล่าวมาแล้ว ก็จะแก้วิจิกิจฉาคือความลังเลความสงสัยได้ อันหนึ่ง คำว่าสงสัย ถ้าสงสัยในพื้นฐานเบื้องต้น ในพระพุทธก็ดี ในพระธรรมก็ดีในพระสงฆ์ก็ดี ตามที่แสดงมาแล้วนี้ จะเห็นว่าคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันเพราะบางคนยังสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า พระพุทธศาสนาที่สอนนี่ยกขึ้นมาเองหรือเปล่า เหล่านี้เป็นต้น เพราะเคยไปประเทศอินเดียกลับมา มีนักศึกษาถามว่า มีจริงหรือเปล่าที่ว่าสถานที่พระพุทธเจ้าเป็นต้น เพราะเขาไปได้ยินได้ฟังอะไรมาไม่รู้เขานึกว่าเป็นข้อเขียน เป็นสติปัญญาของบุคคลที่แต่งขึ้น โดยไม่เชื่อว่าคนที่จะปฏิบัติถึงระดับนั้นไม่ จะมีขึ้นจะมีในโลกว่ามีไม่ได้ ว่าสุดวิสัยเหลือวิสัย ในทำนองนี้เป็นต้น ก็จะทำให้ เกิดความสงสัยในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้เพราะฉะนั้นจึงดูต้นเหตุ แห่งความสงสัยดังกล่าวมาแล้ว ความสงสัยเป็นอุปสรรคขวางจิต ไม่ให้จิตมีกำลังดิ่งลงในข้อปฏิบัติ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความลังเลและความไม่ถึงซึ่งสมาธิ เพราะฉะนั้นพึงแก้ด้วยปัญญาดังได้กล่าวมาต่อนนี้ไป พึงตั้งใจอบรมสมาธิภาวนาในจิตของตนให้เกิดมีขึ้น ดังได้กล่าวมาแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าการทำสมาธิหรือ สมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนาสองประการนี้ทำให้มากๆทำให้บ่อยๆเพราะว่าจิตของเรานั้น สั่งสม ความยึดมั่นถือมั่น ไม่รู้จักปล่อยวางมาเป็นเวลานาน เมื่อมาปฏิบัติธรรมนั้น ใจเกิดขึ้นทันทีทันใดเป็นสิ่งยาก นอกจากผู้ที่มีบารมีมาโดยตรง ซึ่ง ก็จะเกิดขึ้นง่าย แต่ผู้ที่ไม่มีบารมีหรือมีบารมีน้อย ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดใช้ความเพียรใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความสามารถอย่าอ่อนแอ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดขึ้นได้ พระธรรม ข้อปฏิบัติของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนไว้ พระองค์ได้ทรงตรวจตราพิจารณาดูแล้วว่า ธรรมะนี้ มนุษย์ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ถ้ามีความเพียรใช้สติปัญญา เพราะฉะนั้นสมาธิก็เช่นเดียวกัน จิตที่สงบ สงบเดี๋ยวเดียวเป็นคณิกะสมาธิ สงบเป็นพักๆเป็น อุปจารสมาธิ หรือสงบด้วยสว่างด้วย อัปปนาสมาธิคือความสงบที่แน่วแน่ มีจิตดิ่งนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว จนไม่รู้สึกกาย เหมือนกายไม่มี เหมือนกับว่าร่างนี้มีดวงจิต อยู่ดวงเดียวเท่านั้น นิ่งอยู่กับอารมณ์เหล่านี้ ไม่ส่งสายไปอื่นเรียกว่าอัปปนาสมาธิ สมาธิที่ทำขึ้นแล้ว มุ่งผลเพื่อให้ใจสงบ เพราะใจสงบกิเลสไม่กวน เมื่อกิเลสไม่กวนใจไม่ขุ่นหมอง ไม่มัวหมอง เมื่อใจไม่มัวหมองใช้ปัญญาเกิดขึ้นปัญญาก็จะผ่องใส ปัญญาก็จะเฉลียวฉลาดลึกซึ้ง สามารถกำจัดอาสวะ คือกิเลสที่หมักดองอยู่ในจิตสันดานของตน แม้นานแสนนานเท่าใดก็ตามสามารถขจัดให้สิ้นได้ อันหนึ่งสมาธิ ต้องเป็นคู่กับปัญญา ที่ว่าปัญญาตัดกิเลสได้ก็อาศัยพลังสมาธิด้วย เพราะว่า ในอนุสัย10ประการนั้น ในบางส่วนต้องละด้วยสมาธิ เช่นอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน ในอนุสัย10แสดงไว้ด้วย และ การใช้ปัญญาตัดโมหะคืออวิชชา ตัวนี้ต้องใช้ปัญญา การตัดอุทธัจจะความฟุ้งซ่านต้องอาศัยสมาธิเพราะเหตุนี้ ทำสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วเจริญปัญญาต่อปัญญาก็มีอยู่ในสมาปัญญามาจากสมาธิ สมาธิส่งเสริมปัญญา ทำให้สัญญชน์10หรืออนุสัย10ประการนั้นขาดสิ้นไปได้ ต้องอาศัยทั้งสองประการเข้าประกอบกัน โดยที่สุดท่านแสดงถึงว่า ปัญญาที่ตัดอาสวะกิเลสขาดได้ก็เพราะอาศัยสมาธิหนุน สมาธิเป็นกำลัง เพราะฉะนั้นพึงฝึกสมาธิให้มากๆฝึกให้เกิดความคล่องแคล่ว จิตที่เกิดฝึกจากสมาธิให้เกิดความคล่องแคล่วแล้ว ต่อไปก็จะเกิดปัญญาขึ้นง่าย เมื่อทำใจสงบแล้วยังไม่ต้องรีบไปพิจารณา แต่เพียงพึงพิจารณา ในส่วนที่เป็นสมถะคือผมขนเล็บฟันหนังคือกายคตาสติหรืออสุภกรรมฐาน ให้เห็นเป็นปฏิกูล ให้เห็นเป็นของน่าเกลียด อันหนึ่งพึงเข้าใจให้ถูกต้อง จิตที่สงบ จนดับเวทนาคือไม่มีทุกข์ นิ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียวไม่ใช่วิปัสสนานะ ยังอยู่ในเขตของสมาธิ หรือเขตของฌาน ซึ่งมีผู้ที่เข้าใจผิดบ่อยๆจิตที่นิ่งไปแล้วปล่อยวางอะไรทั้งหมด เข้าใจว่าเป็นวิปัสสนาไม่ใช่เป็นสมาธิชั้นสูง คือเป็นอัปปนาสมาธิ หรือไม่ก็ฌาน ส่วนวิปัสสนานั้น เกิดขึ้นต้องอาศัยปัญญาพิจารณา โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของสมาธิ อันนี้เข้าใจให้ถูกต้อง สมาธิทำให้มากๆทำให้บ่อยๆทำให้เกิดความคล่องแคล่วซึ่งเรียกว่าวสี แปลว่าความชำนาญ ชำนาญในการนึกให้ใจสงบ สงบแล้วชำนาญในการคลองสติไว้ ให้อยู่ในความสงบนานๆและมีความชำนาญในการออกจากสมาธิ คือออกจากสมาธิแล้วจะใช้ปัญญาพิจารณาตอนไหน จึงจะเกิดเป็นวิปัสสนาหรือรู้ตามความเป็นจริงได้ อีกประการหนึ่ง ท่านสอนไว้ ครูบาอาจารย์สอนไว้ก็บอกว่า เวลาจิต มีคนเขาถามว่า เมื่อบำเพ็ญสมาธินั้นควรใช้ปัญญาพิจารณาตอนไหนจึงจะเป็นวิปัสสนา มีคำตอบจากครูบาอาจารย์ที่ชัดเจนว่า เวลาจิตเป็นสมาธิอย่าไปยุ่งกับเขา ให้เป็นสมาธิเรื่อยไป ประคองจิตให้เป็นสมาธิไว้ จนสมาธินั้นอิ่มเขาเบื่อแล้วออกของเขาเอง ในขณะจิตที่ถอนออกจากสมาธิ ตอนนั้นพึงใช้ปัญญาพิจารณา ถ้าจิตกำลังดิ่งลงสมาธิอย่าไปใช้ปัญญาเป็นอันขาด ปล่อยให้เขาสงบไปให้นิ่งลงไป เพื่ออบรมจิต ให้มีความประณีตในความสงบ เวลาเกิดปัญญาจะได้เกิดปัญญาที่เฉียบแหลมคม ลักษณะที่จริงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป เมื่อรู้วิธีการต่างๆดังนี้แล้วพึงอบรมสมาธิให้มาก คือภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ ประคองสติคุมอยู่กับพุทโธอยู่กับจิตให้เกิดความตั้งมั่นทำบ่อยๆทำมากๆทำให้ซ้ำๆเกิดมีขึ้น วันละเล็กวันละน้อยหรือมากๆก็ตาม ก็จะเป็นพลังของจิตทำให้เกิดมีปัญญา อันจะตัดกิเลสได้ต่อไปเพราะฉะนั้นจงตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป